สวัสดีครับ ผม Nutt เซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้จนกับคุณพอใจนะครับ คลิปนี้พามาดูรถล้อๆหนึ่งคัน คันนี้ครับ เป็น Next Gen Ranger Raptor เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลของคุณโอมนะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ กว้าง สิบสองลบสี่สิบสี่ นะครับ มาพร้อมยาง สามสิบสามทับสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยางของแอมพิเศษคันนี้เป็นเบรกดูเบรกบึ้มๆเลย เบรกนะครับ เป็นเบรกของ สิบเก้า แซด นะครับ มากับจาน สี่ศูนย์ห้า นะครับ ล้อหลังนะครับ ขนาดจานคือ สามแปดศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับ สิบเก้า แซด เหมือนกัน มีทั้งเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เบรกหลังปกตินะครับผม หน้ากับหลังเป็นไซส์ยางเดียวกัน ด้านท้ายนะครับล้อๆเลย เป็นท่อคู่นะครับ จาก เจ ที ซี Titanium ครับ นานๆเราจะเห็น Raptor ใส่ล้อโต ยางโต เบรกโต คันนี้เลย ไม่สุดจริงทำไม่ได้นะครับ อยากได้ฟอร์ดล้อๆแบบนี้ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สามห้าหก หกเก้าหกเก้า